ติ๊กให้หน่อยกี่เมตรแต่ตรงนี้ถึง airdrop อะถ้าประมาณ400เมตรขึ้นไปเรามันยิงเราไม่ได้แน่นอน
Watch out!
airdrop ดิสัตว์ติ๊กไปไหนวะเออช่างมัน โอเค ระเบิดด้วยนะ
คอย
คนอยู่ไหนนะมีคนไหมนะ
ไม่น่าเรา ไปพอจอดว่า น่าตินะ
มีไหมนะกระตุกอะไรนะกระตุกจัดๆเลยนะ
ก็แก้ห่างจากเรา500
กูอ้อม
อ้าว
ลงล่างเลย
อ๋อเดินอยู่ตรงทะเลกันเหรอ
ไม่จอดดีกว่า ขับยาวๆเลย เดี๋ยววงก็บีบแล้ว เฮ้ยไมต้าไม่มีคนฟาร์มเหรอประตูไม่เปิดเลยเว้ย เนี่ย
ที่ power
เย็ดเป็ด กูแคมป์ตรงไหนได้
แต่ไมต้ามีคนด้วย มีคนซื้อวันอยู่
ระเบิดแล้ว
เพิ่มไปอีกหนึ่ง
อ่าฮะ มึงเห็นไม่เห็นอย่างที่กูเห็นใช่ไหม
อาจจะ
ติดถ้ามีติดติดมีติดว่ะมีติดว่ะมีว่ะไปแล้วไอ้สัตว์ ไปละติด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 ไปแล้วสัตว์ไม่อยู่แล้ว ตรงนี้หกเหลี่ยมอยู่ในวงปะอยู่นะแต่แบบ ถ้ามีอะไรยิงฮอเราแตกคือเราจบเลยนะเอาไงจะอยู่หรือจะไปดีไม่รู้
โล่งมาก ไปก่อนก็ได้นะ
ไปก่อนอ่ะ
คือตรงนี้มันโดนได้ทุกที่เลยทั้งตึกทั้งนู่นทั้งนี่
งั้นก็ไปนู่น
ครับ
ที่กูติ๊กเลยแล้วกัน
เอาสัตว์นี่ แต่ผมขับใกล้ๆพอซันด้วยพอซันมีคน
มันคือโกดังโง่ๆเว้ย
มีคน ตอบอย่างนั้นแหละทำให้ปลื้มหมด กูว่า
เอาหกเหลี่ยมนั่นแหละกูว่า หกเหลี่ยมอยู่ไหนวะกูลืมอ๋อนู่น
โอเคคนก็มีนะเยอะมากเลย
เดี๋ยว อยากได้อันนั้นมากกว่าว่ะ อยากได้อันนั้นอ่ะ
Enemies ahead!
กูไปแล้วกันอันนั้นฮอจอดไปนี่เลย
คือพอใช่มีคนกัน
มึงอยู่อันนี้ไปนะ มีอะไรเดี๋ยวกูเรียกคือเรียกปุ๊บอะถ้ากูบอกว่าไม่ต้องยิงคือไม่ต้องยิงนะแต่ถ้ายิงบอกยิงคือเธอต้องยิง
ต้องรอดูวง
ใช่ แล้วฮอกูต้องใช้เดี๋ยวกูอยู่ข้างฮอไว้เลยมึงอยู่ตรงนั้นไป มีสองอย่างเว้ยกูไปรับมึงกับให้มึงวิ่งวิ่งวิ่งกลับมากูดูก่อนไม่รู้ต้องทำไงเหมือนกัน
ผมว่าต้องวิ่งไปเลย
มัก40ไม่มีสักอัน
ผมไม่มีเลย
ว่าถ้าเล่นเพโลตาหน้าเล่นเพโลต่อเล่นกดยุโรปดีกว่า เอาเพื่อนไปด้วยจะได้ฟาร์มง่ายๆหน่อยมันไอ้นี่มันเล่นยากไอ้เหี้ยเหมือนเล่นเก็บแรงเลยเหี้ยเพโลอย่างเงี้ย มันต้องมีสัก3 คนน่ะ
อ๋อไม่
ไม่ถ้า3 คนไหวหมดอ่ะกูว่าเก็บ airdrop ไล่ airdrop ได้อยู่อ่ะ คืออย่างน้อยอ่ะคนขับยามาฮ่านะคือขับไปอ่ะต้องมีคนยิงทั้ง2 คน กำลังดียิงคนเดียวไม่ได้หรอก
มาเก็บปืนไม่ครบกันเราประเด็น ไอ้มีรถจิ๊บขับผ่าน
ไม่ถ้ามัน
ทาง 55
โอเคถ้ามันขับหามึงบอกนะกูสามารถยิงล่อได้ให้กูยิงล่อไว้มึงไม่ต้องยิง
ขับผ่านเฉยๆขับผ่านเฉยๆ
เพราะว่ากูไม่เห็นมุมกูเตี้ยกว่าเว้ยเตี้ยจัดๆเลย
ถ้ามันลงว่ะไอ้เหี้ย
ติ๊กแค่หน่อยลงตรงไหนขอเป๊ะๆเลย
Marked a location.
ล่าสุดตรงนี้
200 เมตรจากกูโอเค
ไอ้เหี้ยคือมันยืนโล่งๆเลยพี่
เอาไหมเดี๋ยวกูรวมมึงก่อน รวมมึงก่อน เคนกี่ตัว โอเค กูมาละ
ผมเห็นตัวเดียวตรงนี้แต่มันเยอะกว่ามีเยอะกว่านั้น เสื้อขาวน็อกแล้ว หลังต้นไม้ต้นนี้
Marked a location.
โอเค
เพื่อนวิ่งมา ชีวิตสุด
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงนี้เห็นแล้ว
Enemies ahead!
น็อก
ตัวไหนกินที่สุดน็อกหรือตัวไหนน็อก
กิ๊บน็อกกิ๊บน็อก ซ้ำ
ครับ
แล้วกิ๊บแล้วกิ๊บไกล
เงียบเงียบเงียบ น็อก เหลือตัวเปล่าวะแป๊บนึง ตายไป3ยิงอะไรวะยิงเลยยิงเลยไม่ต้องติ๊กยิงก่อนเลย อ๋ออันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำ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 
ซ้ำ
เก็บของได้ป่าวะ ลองดูผมมี AW
ต้องออกมาไหม ออกมาช่วยนะ
คูณ3 M4 โอเคพอแล้วกระสุนเยอะอยู่
ผมเห็นว่ามันขับรถจี๊ปมาเว้ยแต่มันมีตัวหนึ่งเว้ย
มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่งซึ่งกูหาไม่กูไม่รู้อยู่ไหน แม็ก 40แม็ก40เออ
แม็กทำในศพเนี่ย
มีสักอันก็ยังดีกูมีละแม็ก40มีละ
ขอคิดพิสูจน์ก่อนแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันต้องเหลือตัวหนึ่งซึ่งอยู่ไหนไม่รู้
แม็ก
แล้ววงบีบแล้วเราต้องเข้า
ตอนนี้แม็กที่สิบอันหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอามีแล้วมีแล้วเทพไม่เทพช่างแม่งอ่ะขอให้เพิ่มไปก่อนพอ เฮ้ยเดี๋ยว ตายหมดโอ้โหไอ้ควายวิ่งเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ตีที่เหลือแหละ วิ่งเข้าไหมวิ่งเข้าแล้วกัน
วิ่งเข้าได้มันคือขับรถมันเด่นแบบ
เราต้องกลับไปเอาฮอไว้ซึ่งฮออยู่นอกวงไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องฝากแกด้วยละในลูกละ ท่องคาถาตั้งนาน ที่เมื่อกี้คือตอนแรกจะไม่ยิงเลยสักพักแม่งวิ่งมาเอ๊ะ
หกเหลี่ยม ไม่ถ้ามึงติดที่กูอะกูพร้อมเว้ยแต่กูไม่รู้ไงตอนแรกอยู่ไหน
ก็ตอนแรกเว้ยมันก็จอดเอ๊ะมันมาโคงมาโซนนั่นแหละสักพักมันเดินมาหากูว่าไม่ใช่หรอกไปแอบ
แป๊บกูขอเช็คหกเหลี่ยมก่อนขอเช็คหกเหลี่ยมก่อน
ข้างหน้ามีฮอระเบิด
โอเคโอเค
Watch out!
เช็คปะเช็คผมก็ได้วิ่งเข้าได้
มีฮอบินอยู่ ตรงกลางแถวๆตรงกลางแบบหกเหลี่ยมเคลียร์ หกเหลี่ยมเคลียร์
ไม่มี ละเขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่ อยู่ซ้ายเหรอ
ฮอบินอยู่บนท้องฟ้าตรงกลางวงเลย บอกได้แค่นี้เนี่ยบินอยู่เห็นไหมฮอบินอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฮอเห็นแล้วแต่ลงละ กำลังลง
ปล่อยมัน มันจำเป็นไม่ต้องยิงแต่ถ้ามันมาหาเราต้องยิงนะมันไม่มา เราหาที่เล่นก่อน แป๊บนึงนะขอเช็คเลยก่อน ไม่รู้มีคนหรือไม่แน่ใจ มี ตรงนี้ สองคน
Enemies ahead!
ฮอบีมอนเลยว่ะ
ปล่อยมันอย่ายิงมาเปิดจุดเรา ตรงที่กูติ๊ก2คนที่เหลือไม่รู้ฮอกี่ตัวไม่รู้บ้านหลังนี้มีอยู่หลังบ้าน2ตัว อย่างน้อย 2วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่3ตัว3ตัว
Enemies ahead!
ฮอบินมา
3 ตัว3ตัว
ฮอบินมาหาเราฮอบินมาหาเรา
มันเห็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันแค่ขับผ่าน
ไม่เห็นไม่เห็นปล่อยปล่อยปล่อย อย่าพยายาม
เดี๋ยวบิว
อย่ายิงอย่ายิงเข้า โอเคมีคนยิงฮอ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมาไหนยิงเหี้ยบอลฮอ
ไม่เราอยากยิงเปิดจุดฮอแต่ถ้าฮอยิงใส่เรานัดเดียวมันลงมันลงมันลงฮอลงมาตัวหนึ่งแต่ฮอจะบินอยู่ บนฮอมีอีกตัวหนึ่งแล้วว่าบนฮอมี3ตายหมดไหมไม่รู้
ฝั่งเขาตายหมดฝั่งเขาตายหมดมาก
ไม่หมดไม่หมด มันชาร์จกันมันชาร์จกัน ไม่ฮอมันยิง อยากขับอย่างนั้นมั่งอะฮออะกูว่ามันนะขับอย่างนั้นอะ
ขับฮอแล้วข้างบนแล้วก็เอาบีจีลงสาดไอ้เหี้ย
เออ มึงดูมันฮอดูฮอมันขับดิมึงดูฮอมันขับดิมึงดูดิ
แตกหมด
เฮียขับมันนั่นน่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
แม่ง
ฮะ เอาเลยเหรอ
เหี้ยปืนลั่นไอ้สัตว์
มันมาแล้ว มันมาแล้วกูพร้อมสเปรย์
ที่เรามาก่อนเลย สาดเลยเหรอ อ๋อมันยิงกันเอง
บ้านฟ้าตายหมดแล้ว 3ตัวบ้านฟ้าเนี่ยตายหมดแล้ว3
ไม่
ตัว
Enemies ahead!
เหี้ยโดนเคลียร์บ้านไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะบอลฮอมีสามป่ะสามหรือสี่สามหรือสี่
ไม่แน่ใจไม่รู้ไม่รู้ ถ้าสมมติ B4 เรา2 6ที่ข้างหน้าคือ3ตีไอโรงงานเนี่ยคือ3มันมีตัวในโรงงาน
Enemies ahead!
ซึ่งกี่ตัวไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ตัว
มึงนี่ใช้ใจกันให้จบดิ โรงงานบวกกันแล้ว
อ่ะอ๋อ ไอ้เหี้ยมันขับมันจังวะ
เออเฮียไม่ขับรอดเลย
เหี้ยไอ้ในโรงงาน3ตัวโอเคในโรงงาน3ตัว
เฮียระเบิด
อ่ะงงงงงง
ได้ยินรอแป๊บเดี๋ยว9คน
อ่าโอเค ไม่ยังไงปากกาอยู่เหรอ
ใช่
อืม
เล่น
ตำรวจเก่งนะถ้าไม่ยุ่ง
payload เป็นงูก่อนเล่น payload เป็นงูอยู่
อืม
ดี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 ไอ้หอลงนะหอล่วงไอ้ หอล่วงเลยสัตว์
ไม่ทำไมมันเหลือ7วะทำไมมันเหลือ7วะ
ยังยิงกันไม่เสร็จเลย
ไม่รู้อยู่ไหนนะในโกดังมีไหมน่าจะมีอ่ะแต่ไม่เห็นนะบอกก่อน
ไม่ใช่โกดังไม่เคลียร์หอทำไมไอ้สัตว์กูละฮะ
เฮ้ยบนโกดังเย็ดแม่บนโกดังเห็นไหมบนหลังคาเลย
เห็นละ เห็นละมัน ใช้หอนะ
Enemies ahead!
นี่
ยิงดิพี่ออยอะ
มันเปิดโจทย์ เรานอกหมอกเราต้องวิ่งแล้วตอนนี้ไปกูวิ่งให้ก่อน
เอาใหม่ครับ AW อ่ะอ๋อยิงกันอยู่ยิงกันอยู่สองตี้
42ปะเนี่ย
เมื่อกี้เขายิงเลย ไม่ออกไปขวา แดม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  อย่าจอด โอ้โหมาหลังคามาหลังคา
บนหลังคายังอยู่
เกียร์โดนระเบิดตายอ้าวคุณภาพเหรอ สองตี้ เนี่ยสองเนี่ย เมื่อชนลมุนกัน คือตู่ได้ทำการวิ่งเข้าไปแล้ว แล้วก็ขันเข้าวงอย่างเงียบอย่าไม่ยุ่งกับกู
ก็มาดิครับ
อือหือ
ก็จบก็จบไปเดียว
เอ้ยโคตรมัน Playload ได้ทันบริษัทคอนเทนต์กูเป็น20
อะไร
50 60คลิปแล้วสัตว์ไม่ได้ตัดเลยเวลาตัดกูอยู่ไหนเดี๋ยวกูตัดพรุ่งนี้บ่าย
เราจะมัง
2บ่าย 3แล้วเล่นกลางคืน3 ทุ่มถึงเช้า ไอสัตว์
เออมาว่างอย่างนั้นพี่
มาสอง มาสองแล้วไง
ไม่เราแต่เราล่า airdrop ไม่ได้ไงเราล่า
ยังไงพี่
airdrop ไม่ได้ไงคือเราจำนวนมันน้อยเว้ยแล้วแบบไม่มีใครถือ RPG เลยสักคนในสัตว์
กูต้องถึงตาไหน